สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่
สแมสา
แสมสาร
ร
เดี๋ยวพวกเรากำลังจะออกเรือไปตกหมึกกันนะคะ พวกเราไปกับไต่อะไรกันนะ
ไตอึ่ง
ไต่อึ่งไต่อึ่ง
เออ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ว่าพวกเราจะได้หรือเปล่า เดี๋ยวตามมาเลยค่ะ
ว้าว
บาย เยี่ยม
ตอนนี้เรากำลังออกเรือกันแล้วไปได้ไต่อึ่งนะครับ เป็นคนหาหมายให้นะครับ ก็เป็นการออกเรือครั้งที่สองของเรานะ
ใช่
ครั้งแรกไปตกปลาครั้งนี้เน้นหมึกเน้นหมึก เก้าโมงเก้าโมง เริ่มต้นเก้าโมงตกได้สามชั่วโมง น่าจะได้ได้ตึงมือได้ตึงมืออยู่ ไปดูเลยหมายแรก แรก ได้เลย
เฮ้ย
อืม
ให้มันสมคำคุยหน่อยเถอะ
หมายที่สองครับ น้ำลึกหน่อย เราก็จะใช้กุ้งมัมมี่นี่พันหัว นี่ดู ยูทูบ มานะเนี่ย ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะ มาลองดูกัน น่าจะได้ไหม
หมายแรกได้ไหม
ไม้แรก เอาหมายแรกมัน ยังไม่ได้ครับ มาลองหมายสองกัน ไป
ทีมงานตะลุยคุยเที่ยวนะคะวันนี้ขาดไปหนึ่งคน วันนี้เขาไม่ชอบทำบาปเขาเลยไม่ได้มากับเรา <laughs> อันนี้สายบาปต้องมาด้วยกัน
เราจะไปกินหมึกสดๆ จะได้ไหมไม่รู้นะคะทุกคน มันอยู่ที่คนตกแล้วล่ะ ไม่ได้อยู่ที่คนรอ ได้แล้วค่ะ ตัวแรกเป็นไตไตอึ่งของเราตกได้นะคะ ว้าว
ถือดิ
มันจะ นี่เลยค่ะ ไตของเราตกได้นะคะไตอึ่ง เดี๋ยวเราเอาน้องไปเก็บกันนะคะ เอ้ยอย่าเฮียฮามเอ้ย
ทำไร
จะปล่อยน้องเขา
ทำไร ทำไรล่ะ
เขาอุดเขาอุดรูรั่วไปนะคะ เราดึงมา เกือบแล้วเกือบแล้ว เกือบแล้วเกือบเรือ เกือบเรือล่มเพราะเราแล้ว ก็อยู่ในความ โอ้ อะพี่เอ๋วพี่เอ๋ว ทำไมหมึกอ๋อมันพ่นหมึกเหรอ
เอาดิเปรี้ยวรับดิ
ไอ้เอ้ามาแล้วเหรอนึกว่ายังอยู่นู่น
แมววะเนี่ย
แปลว่ามันเกาะอะไรแล้วมันจะไม่อยากปล่อยแน่ๆเลยปลาหมึกอะ Mission ไม่ fail
อยู่เว้ยอยู่เว้ยเดี๋ยวได้แล้ว
ไป ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วคุณ ปั่นมาปั่นมา
มา หยุดหยุด
อย่าหยุดนะพี่ปั่นเรื่อยๆนะ
หยุดนะ
ปั่น
ตึง
ปั่น ปั่นแล้วมัน ปั่นอย่าปั่นเบาปั่นแรงๆ
อย่าหาว่าเปียวสอนเลย
ใช่ค่ะ หาพี่สอนแล้วเรา
อยู่เนี่ย
อายุ
อืมกูจะเดินไม่เดินถ่าย
โอ้ยพี่บอกว่าให้รีบปั่นไง
ได้อยู่ได้อยู่ อยู่วะ อ๋อพันสาย
อีกแล้วฉายาอา
คนตกไหม
ใครวะ
พันสายด้วย
มีอะไรจะพูดไหม
บ่มีคำสิเว้าเลยเบิดคำสิเว้า
ดูลอยน้ำ
เปียวที่ช้อนรอเลยเปียว เปลี่ยนสีเลยอ่ะ
ช้อนไหมครับช้อนไหม
เฮ้ยน้องเต้าเฮียเฮีย
ไม่รักดี
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ไอ้อ้วนสอนหมึกมาใช่ไหม
พี่ว่าสอนมึงให้เกียรติเปียวเหรอ เดี๋ยวถือไปใกล้ๆหน่อยเปียว
คุ้มค่าต่อการรอคอยนะคะ แต่ดึง
หลุดแน่
รีบหมุนดิ
มันหมุนเดี๋ยวมันขาด
รีบหมุนเลย
ต้องค่อยปัดมา
แหมผ้าเก่งง่ายเปียว
ไม่ใช่ไปเกี่ยวสายใครใช่ไหม อ้าว ใช่ป่าวะเกี่ยว สาย
อีกแล้ว ได้แต่สาย
เฮ้ย เฮ้ย ได้จริงด้วย
ได้สาย
ได้ได้สายกันเลย ดีกว่า ของจริงโอ้โห
โอ้ยตัวได้เอง
มาแล้วเปียวมารับหน่อยเปียวเปียวมารับ
ของเราหลุด ระวังตกเรือนะ ได้แล้วนะคะ
อุ้ย
อุ้ยได้เนี่ยหามาเลย
ไป
น้องมือ
เดี๋ยวก็ตกเรือหรอก อ่าทีม ทีมฝ่ายหญิงลงแข่งขันบ้างแล้วครับ ไม่ใช่ไปทั้งคนนะ ตาม น้องน้องน้องมาตกหรือมาถ่ายรูป
มาตกหมึกค่ะ นี่ลุ้นไม้แรกนะคะ เหมือนจะติดเลยนะคะเหมือนตัดสอด เหมือนปลาหมึกตอด
ถูกทางแล้ว ตกหมึกจบแล้วจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย